ใบรับประกันสง่าสุวรรณสำคัญยังไง ก่อนที่จะบอกถึงความสำคัญ เดี๋ยวเราจะให้ดูลักษณะของใบรับประกันก่อน ว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่คือด้านหน้าและด้านหลัง โดยด้านหลังจะมาพร้อมวิธีการสมัครสมาชิก สามารถสแกนผ่านบ้านเขียวได้เลย และจะพาไปดูข้างในในตัวใบรับประกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับด้านในที่จะบอกเลยก็มี 1. เป็นตัวรายละเอียดของบริการหลังการขาย และอีกส่วนหนึ่งที่เราจะมีแจ้งไว้ในรายละเอียดของใบรับประกัน คือจะมีชื่อแหวน วันซื้อ และตัวไซส์รายละเอียดของตัวแหวนต่างๆ มา และจะบอกให้ฟังว่าใบรับประกันสำคัญยังไง ใบรับประกันสำคัญมาก หากนำมาตอนขายคืนจะให้ราคาขายคืนสูงถึง 80% แต่หากไม่ได้นำมาขายคืนได้สูงถึง 70% เท่านั้น
ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ ใครอยากได้บริการใหม่ๆเพิ่มเติม ช่วยแนะนำเฮียหน่อยนะ ใต้นี้เลยคอมเมนต์มา เดี๋ยวเฮียจะเข้าไปอ่าน แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลย ใครที่อยากสั่งซื้อ สั่งซื้อได้ทุกช่องทางของสง่าสุวรรณเลยนะ
สง่าสุวรรณความมีระดับอยู่กับคุณได้ในทุกวัน